นี่ก็มาถึงสามแยกวงเวียนแล้วนะครับ วงเวียนเลี้ยวไปทางปากเต้ตรงไปติดไปทาง เซโปนนะครับ เอาก็สิเลี้ยวไปทางนี่นะครับเลี้ยวไปทางปากเต้นะครับตลาดแรงอยู่ทางนี้นะครับ เลี้ยวไปทางหลักสิบห้านะครับ ครับ ข้างในก็ถึงตลาดแรงแล้วนะครับนี่ครับ ไปชมเมืองบรรยากาศตลาดแรงนะครับ บรรยากาศตลาดนี่มันแรงนะครับ เดี๋ยวก็สิพากันไปชมตลาดนะครับตลาดแรงเมืองเซโนนะครับ นี่ครับ พากันไปย่างชมตลาดนะครับ เริ่มตั้งแต่แม่ค้าขายน้ำไปแล้วนะครับเนาะ ดีครับมีทุกสีทุกสันนะครับน้ำน้องเล่านี่หลายนะครับ ทั้งนี้ก็ขายในกินสำเร็จรูปเนาะแม่ อ่ะ นี่ครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ ตลาดแรงนะครับ เมืองเซโนนะครับ มันมีเซเยียดจะเถื่อสาวเนี่ยเรากำลังนำเงินแล้วเรานะครับอ่าเป็นจังไดหักทุนออกอะไรกำไรแรงเราบ่
พอได้ขายอยู่
<laughs> พอได้ขายอยู่บ่อ่านี่มึงเนี่ยเราขายนี่ครับอาหารทางการเกษตรเด้อ มีทุกอย่างนะครับ เอาให้มันโชคมันหมานเด้อแม่ค้าเด้อ ครับผม นะครับ ครับ นี่คือบรรยากาศ ทางพี่กะ <coughs> แม่ค้าขายหมูทั้งกินทั้งขายไปพร้อมเนาะแม่ค้าเนาะ <coughs> พี่ พอยกท้องขาวพี่บาบาพี่พี่ <coughs> อ่าประเภทผักนะครับ อาหารทางการเกษตรมาพี่พริกเพิกนี่เนาะ นี่ครับ อ่า อ่าไปได้เลยครับได้ยังแน่ละเมื่อกินโอ้หลายอย่างคุณนะ โอ
ได้หลายอย่าง
้ เอาโชค ทั้งพี่กับปลาเนาะปลาขาวน้อยเนาะ ทั้งแม่ค้าทั้งพี่เรากำลังเศร้าขึ้นมาตั้งแต่กะละมังแล้วอยู่ ขายจังไดล่ะแม่ค้าของจังไดล่ะ สิบพันกีบนะครับนี่ สิบพันกีบเด้อ มามาเขือมาแข่งมาทางลาวพี่มันหยังในถุงมันหยังในถุงนี่
ปลอม
กระป๋อมนี่เออกระป๋อมเด้อ นะได้กระป๋อมนี่นะครับ
ตลาดกลำกาดข่าวเด้อ
กาดขาวกระลำอะไรเม็ดเรานี่เนาะลำผู้สาวนี่
โดยโดย
สาวผู้ ผู้ขายผู้สวยไง
สบายดีเด้อ
สบายดีเด้อห้องคนมา
อุดหนุนแน่อุดหนุนแน่
อุดหนุนแน่เอาอ่าหนุ่มไทยเด้อกันเห็นผู้สาวนี่แล้วคอมเมนต์ก็มาว่าผู้งามบ่
โดย
<laughs> เราขายผักอยู่นี่เด้ออยู่ตลาดแรงเมืองเซโนนะครับสาวอย่างน้อซื้ออย่างน้อ
ต้อยจ้ะ
สาวก้อยนะครับนี่ครับนี่ครับยังไม่มีแฟนดอกเนาะ
<laughs> ยังยัง
นานผู้สาวได้เนี่ยครับอ้าวหนุ่มไทยสนใจกลับมาเที่ยวเด้อเมืองเซโนเด้อนี่เราขายผักอยู่นี่ยังมาแรงเนี่ย อ่านะครับ ทางพี่กับหน่อไม้เนาะ หลายหลายอย่างนะครับทางพี่ก็ได้หน่อไม้บักพริก ไข่มดแดงอยู่ของสูงก็มีเนาะผู้ใดมักของสูงอ่าของต่ำก็มีบักพริกเอา
อาหารชั้นสูง
อาหารชั้นสูง อ่าทางนี้กับผักมีสี่ใบ อ่าใส่หมูอ่าจูกหมูมาทางนี้ นะครับผู้คนก็กำลังพลุกพล่านนะครับ อ่าเออจังอ่ะ <laughs> นี่ครับ ใส่กรอกต้องมาทางนี้ตักแร่นะครับ อืม
เจ้า
หน่อไม้มาทางนี้ทางแม่ค้าทางนี้
อ่าเขาจะบอกให้เจ้าเบิ่งเด้
หน่อไม้เลี้ยงน้องว่าที่จะว่า
ฮ่าเลี้ยงทั้งเอื้อยทั้งอ้ายพ่อ
เออก็เลี้ยงทั้งพี่ทั้งน้องสัตว์ตัว
คันแต่ แม่น คันแต่กินน่ะเลี้ยงเบัดพี่น้องเลย
เลี้ยง เออเลี้ยงแต่น้องก็บ่ไหวแล้วเนาะ <laughs> เลี้ยงเอ้ยเลี้ยงอ้ายเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องน้ำตัว
แม่น
อ่าครับผม อ่าทางนี้อาหารทะเลโอ้ยบ่แม่นทะเล อาหารสดมาทางนี้เด้อ ทางพี่ทางพี่ทางพี่ปลาทูสดพี่ อาหารทะเล หมึกมีนะครับทางนี้ ครับเด้อครับเด้อ นี่ครับ นี่ บรรยากาศนะครับทางนี้ก็มานะครับนี่คือ เอ่อเฝอทางนี้นะครับเฝอบ่ <laughs> ทางพี่เฝอหรือข้าวเปียกทางนี้ ข้าวเปียกบ่นี่ครับมาทางนี้ได้ข้าวเปียกเด้อ มาได้นะครับ
โฆษณาขายให้กูอยู่
อ่า ทางนี้ขนมเนาะแม่ค้าเนาะ ขนมไอ้หั่งเผิงหั่งมิ่มหั่งหยังมีเบิดนี่ ขนมไอ้ ทอดเป็นยังอะขนมไข่ยังอะ
น้องอึ่งน้อย
ไข่เผิงน้อยทีเออนี่ครับเป็นตะเสียบของเราอยู่นี่นี่นี่มาได้ มุมนี้ อ่าอาหารญี่ปุ่นมาทางนี้แล้วแต่คนขายอยู่นี่ละอยู่ลาวเขานี่ละ <laughs> ทางพี่มาทางผู้สาวทางพี่เราขายขนมอีหยังเนี่ยคือเป็นตะเสียบเลย ทาโกยากิบ่โอ้เนี่ยครับเนี่ยเราประณีตขนาดได้ครับเด้อเนี่ยเราเอ็ด ที่เอ็ดเราเนี่ยบรรจงขนาดทางพี่กับขนมครกเนาะ
ถ่ายเอาผู้สาวแน่ผู้สาวงาม
ผู้สาวงามแล้วจะมาทายอยู่นี่เนี่ย สาวอย่างน้อนี่เนาะ
ผู้สาว
สาวแคท
สาวเพชรคนสวยนะครับอยู่ตลาดแดงเมืองเซโนนะครับนี่ครับ มาอุดหนุนเราได้นะครับนี่ครับขนม โอกิทากิทากิโยกิ <laughs> นี่ครับ อ่ะ อาหารประเภทของทะเลกับมาทางนี้เด้อบัดนี้เด้อนี่ครับลูกค้าคนยืนสับลาบอยู่สิครับยืนทาสับลาบ <laughs> เอ้านี่หันนี้ไปใส่นอกบัดนี้เนาะ <laughs> อ่านี่ครับ ทั้งนี้สาวนี่เราขายขนมหยังเจ้าขายขนมหยัง
ขายซูชิ
ซูชิ โอ้นี่ครับเป็นกระแสบของเราเด้อมาได้อยู่ตลาดแดงเมืองเซโนนี่น้องหยังเนาะนี่
ตุ๊กตา
น้องตุ๊กตาคนสวยนะครับเด้อเรามาขายซื้อเหมือนบ่
แม่น
ขายซื้อเหมือนมาแรงเนาะ นี่ครับ นี่ของ โอ้ยผมอยู่ห้องพักครับซื้อบ้านได้ตอนนี้ <laughs> ครับอายโชคส่งกันหมานได้ไหมค่ะเด้อ เอามาเมืองมุมทางนี้บ้านนี้ครับ บรรยากาศ ตลาด แรงนะครับเมืองเซโนนะครับนี่ครับ บรรยากาศผู้คนกับผู้พานนะครับ
เอาสองพันแล้วก็เอาอันนั้น
นี่ครับ นี่ครับ สวัสดีนะครับผู้สาวมาซื้อของ <laughs> หลายนะครับอ่า
เด็ด
เป็นมาแรงกับคนพลุกพล่านพอดีนะครับช่วงนี้อ้าวผู้สาวขายขับปุ่นทั้งนี้เด้อ นี่เด้อผู้ใดบ่มีเส้นมีสายมาหาเราได้นี่เดี๋ยวเราจัดให้เออไปทำงานใส่สมัครงานใส่บ่ได้สมัครงานบ่ได้เนาะผู้สาวเออมาหาเราแล้วเสียเอาให้เส้นอยากได้เส้นเท่าใดอยากได้หลายปานใดแม่นบ่อ่าน้องหยังนี่สาวหยังเนาะ
ซื้อหมองซื้อหมอง
มอง โอ้สาวซื้อมองผู้จบผู้งามเด้อครับเด้อเพิ่นขายไอ้ขนมเส้นอยู่นี่ครับนี่ครับอยู่ตลาดแรงเด้อครับตลาดแรงเมืองเซโนนะครับนี่ครับมาขายทุกมื้อบ่สาว
ใครคือมือ
สาวมอง ไอ้ช่วงไอ้หมันเด้อสันสาวมอง ครับผม อืม มาทางนี้ของหวานผู้เฒ่าเนาะทั้งพี่ทั้งเรานั่งยิ้มอยู่พี่ ของหวานผู้เฒ่าแต่ผู้หนุ่มขาย <laughs> บรรยากาศทางนี้เราก็ขายเนื้องัวบ่หรือเนื้อควายกับแม่
เออแม่นงัวควายก็มีเบิด
ก็มีทั้งงัวทั้งควายเนาะ
แม่น
โลละจักแสนล่ะ
เออโลหนึ่งแสนสาม
โอ้แสนสามครับนี่ครับนี่ครับแสนสามกับประมาณสองร้อยบาทครับก็เป็นเงินไทยครับ
สองร้อยบาท
มาได้ครับนี่ครับตลาดแรงเมืองเซียโนนะครับ โอ้มาทางนี้ก็ผู้สาวแล้วขาย ขายเอ่อ เนื้อแดดเดียวนะครับ เงินบอกผู้สาวแดดเดียวหรือหลายแดดอยู่ <laughs> แดดเดียวถ้าถ้ามื้อนี้ยังบ่เบิดก็เป็นมื้ออื่นมื้ออื่นก็เป็นสองสามแดดเนาะ <laughs> โอ้แล้วกินข้าวบ่หรือกินหยังบ่แล้วหิวอยู่ เนี่ยผู้สาวข่อยยังมาคือเก่าตอนนี้ โสดคือเก่าบ่
สวยคือเก่า
สาวอ้นจื้อเจ้าได้จะเด้อ เป็นจังได๋ขายดีอยู่บ่
โดยพอได้ขายอยู่
มามาวันนี้งามผู้งามกว่าเก่าเนาะ
มาแล้ว <laughs> มาดูสามค่ะขอดูจะไป
มาก่อน <laughs> มีแต่ใบน้อยๆแล้วเอาอยู่บ่
คอยหยอกซื่อๆได้
อาอยู่ค่าย่องบ่
คอยหยอกซื่อๆได้
บ่ชื่อเจ้าได้อยู่ นี่ครับ สาวอ้นละขายเนื้อหมูเด้อนะครับเนื้อหมูสดๆใหม่ๆนะครับเนื้อแห้งก็มีนะครับ นะครับมาได้นะครับ มื้ออื่นเช้าแล้วก็ไปขายอยู่ตลาดพุ่นละตลาดเช้า ถ้าสิพอก็ดีมื้ออื่นก็สิไปถ่ายอีกอยู่ <laughs> อย่างที่ อาหารประเภทของสูงนะครับไข่มดแดงต้องมาหาเล่าพี่ทั้งพี่แล้วนั่งอยู่พี่นี่ครับสูงมาได้แล้วก็นำไปแย่มาหัวเราไปนำหัวเราไปแย่มาให้ <laughs> เนาะ <laughs> อยู่สูงมาได้ก็ตาม
ไก่อย่าพุ่นไก่นะ
ไก่มาทั้งพี่บัดนี้
ไก่หมดปะสาว
อ่ามาทั้งพี่กับไก่ประเภทไก่เราคั่วให้เรียบร้อยเนาะนี่ ครับ ทั้งนี้ก็อาหารการเกษตรบักพริกบักเขือมาทั้งแม่พี่นี่เนาะแม่ ทางนี้เด้บัดนี้เห็ดนางฟ้านางลม แม่นอยู่บ่ ทาง นี่เห็ดบดกับมี เนื้อนะครับเนื้อแห้งเนื้อสดมีทางนี้นะครับ นี่ครับ เห็ดบดบ่แม่ค้านี่ เห็ดบดเนาะเอาไปซุปเอาแป้นะแซ่บไปตัวแกงใส่ผักหวาน นี่ครับ นะครับ ผักหวานเรามาสดๆใหม่ๆเด้อทางเด้อ มาซื้อไปได้นี่ครับกองเขาได้เลยไหมค่ะ
สิบพันกีบจ้า
สิบพันกีบเอาไปแกงใส่เห็ดเนาะ นี่นี่ ทางนี้ปลาสดมาทางนี้ทางผู้สาวทางนี้เนาะ ปลาปลาปลานิ่นบ่นี่ ปลานิ่นอันนี้ปลาดุกนี่ครับผู้สาวเราขายปลาได้ผู้จบผู้งามได้นี่ <laughs> ไปขายตลาดเช้าอยู่บ่ อ๋อนี่ครับเราไปตลาดเช้าเราก็ไป อ่ะ
ไข่ได้จ้ะเด้อ
มาทางนี้ก็เนื้องัวบ่ไหมค่ะ เนื้องัวนี่
แมน
เนื้อแดดเดียวหรือสิเอาสองแดดสามแดดก็ได้เนาะเพราะว่าแต่แดดเดียว
แดดก็ได้
<laughs> เอา ทางนี้ไปบ่ได้ อ่ะนี่ครับ ผู้สาวนี่มาขายหยังคือนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่นี่ <laughs> บ่ได้ขายหยังมานั่งกำลังใจเพิ่นซื่อๆบ่
ไม่ได้ขายยัง
อ่ามานั่งอยู่น้ำมันพี่น้องบ่ เจ้าไปเฮ็ดจังใดเอาคือได้หลายแท้ บ่ว่ามันจะไปแย่เอาคือเก่งแท้ <laughs> ว่าไปแย่เอาคือเก่งแต่ดอกแย่ได้หลายแท้ ขายกล่องละจักพันเลยไหมค่ะ กล่องสิบพันนะครับโอ้ยผมบดผักอยู่เฮือนผักเนาะผมบ่มีหม่องเฮ็ดกินนะอยากได้อยากอยู่ ข่อยหอมกินปลาแดกจะมาแต่ไกลพุ่นนะ ข่อยนำกินปลาแดกจะมา <laughs> จะจำได้อยู่บ่ ได้แล้วบ่ผู้มาขายซอยนั่น ฮะ ได้ผู้มาขายซอยแล้วบ่ ฮะ ได้ได้แล้วผิดหวังแล้วคนไทยบาดนี้ เบิดแล้วเบิดแล้วเราได้ผู้มาขายซอยแล้ว <laughs> ผู้จบผู้งามกัน
นี่ว่าหยอกซื้อ
แม่นบ่ โอ้ยเว้าให้หนุ่มไทยตกใจแต่น้องบาดนี้น้อง นี่ครับเรายังบ่ทันได้มีผู้มาขายซอยเด้อเราว่า มาได้เนาะ สาว นี่เราขายอยู่นี่ยังมื้อแลง ปลาแดกอยู่นี่จำได้อยู่มาแต่ใดก็พอเราอยู่มุมนี่ละอ่า คนผู้จบผู้งามก็มาขายปลาแดก เราก็ได้ปลาแดกแล้วก็หอมหอมครับยังมาได้กินแต่ไกลๆพุ่นน่ะ สาวยังก็ สาวยังก็
สาวนาง
สาวนางครับนะครับ เราซื้อนางเด้อ ผมเคยถามแล้วแต่ผมลืมมันหลายเดือนเราบ่ได้มา อ่าให้โชคดีนะสาวนางให้ขายดีๆเด้อ อ้าวนี่คือบรรยากาศนะครับ ตลาด น้ำมะแรงเมืองเซโนนะครับ อันนี้ขายเห็ดหยัง
เฮ็ดนั่งผ้า
นางฟ้าอืมเอาเห็ดนางฟ้าเห็ดหูหนู
เด้อมาซื้อเฮ็ดนั่งผ้า
เห็ดหูหนูหูสร้างหูมีเบิดเนาะอ่ะนี่ครับ บรรยากาศ ทางนี้ก็ขายไข่ไข่ลูกบ่เพิ่นเอิ้น บ่แม่
เออ
โอ้มักบ่เจ้า
เออแซ่บ
แซ่บเนาะ กินกับแจ่วจำแจ่วบองซะละเนาะแม่เนาะ
เออ
เข้าท่าอยู่
เฮ็ดหยังซื้อแล้วไหม
หน่วยละจักพันล่ะ
หกพัน
หน่วยหกพันอืมครับครับผมก็มักอยู่ดอก
เอาแน่นมา
อ่ะ นี่ครับ ปลาทูสดสด ปลาทูมาแต่ทะเลน้ำลึก ปลาทูแล้วสูบมาแต่หนองสาแล้วเด้อ <laughs> เนาะ เนาะป่าเนาะอ่าสูบมาแต่หนองสาแล้วใหม่ๆนี่สดๆนี่มาเลย ใหม่สดตลอดแต่ว่าคนขายกับผู้เก่านี่ละอยู่นี่เออ เอาให้โชคให้หมานครับ ไก่กับใหม่ๆสดๆเนาะแม่เนาะ เออเจ้ายกท้องขาวบ่ บ่ได้ทันได้ยอมแพ้ได้เนาะไล่แมงวันซื่อๆเป็นบ่ <laughs> เรายกท้องขาวอยู่แต่ว่าเราบ่ได้ยอมแพ้เด้อเราไล่แมงวัน
มันคือสารนะมา
นี่ปลาทูสดๆมาทางนี้
โอ้ยเออน้ำได้อีแม่
ทางนี้กับผักเนาะเป็นบักเขือหมักเขือเขือหมักนาวเนาะแม่เนาะแม่ค้าก็นั่งค้ำข้างล่ะ <laughs> ลูกค้านั่นมาอะไรก็ได้ <laughs> นี่ทั้งพี่บักพี่ สาวน้อยสาว ลาน้อยแม่นจะบ่ เฮ้ยแม่นจะบ่เจ้าซื้อหน่อยได้เนาะ เขาจำบ่ผิดหวะ นี่ก็เห็นเจ้าอยู่ตลาดเช้า มื้ออื่นก็สิพ้อเจ้าอีกอยู่นี่ อ่ะโชคๆมันหมานเด้อสาวน้อยเด้อ เพิ่นสิมีอันนั่นแหละเพิ่นสิโชคสิหมานแล้ว ขอให้โชคดีโชคดี อ่า มื้ออื่นก็ไปขายพุ่นอีกเนาะ นี่ครับ อ่ะ ลูกลูกอยู่เมืองบานมากก็มีบ้านนี้ ทางนี้เด้อเนื้อหมูทั้งแม่ค้าทั้งพี่เรายิ้มสู่อยู่ตลอด ยกธงขาวแต่ว่าหันบ่ได้ยอมแพ้ <laughs> เราไหลแมงวันนี่คือ นะครับ
อ๋อมื่นมาแต่ว่า
อ้าว กล้วยเฮิมทั้งพี่ก็มีทั้งแม่พี่ แล้วก็จดเลขได้พร้อม <laughs> เรา เราถือเลขบ่เล่นได้ใดบ่นี่ <laughs> เนาะ อ้าว หน่อไม้บ่นี่
หน่อไม้ไข่มดแดง
อ้าวไข่มดแดงไข่มดแดงเนาะ กล่องละจักพันละแม่ค้า
กล่องละสิบพัน
กล่องละสิบพันอ่าพอซื้อเราอยู่ดอกนะครับ ผักมีสี่ใบมามาทางนี้
เจ้า
นี่ทางนี้ ประเภทเนื้อหมูขาหมูต้องมาทางพี่หาแม่ค้าพี่ เรานั่งยิ้มจะพี่ทั้งขูดขาหมูไปพร้อม
อยู่นั่นนะไม่พอ
ขูดอนามัยทำความสะอาดขาหมูไปพร้อมแล้วก็ได้
บ้านหมู่บ้าน
หมูบ้านเนาะ หมูปลา
เด้อไหมค่ะ
อ่าผักมีสี่ใบห้าใบต้องมาหาเล่าพี่พี่แล้วนั่งยิ้มอยู่พี่แม่ค้าเล่าสู่ตลอด
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
บ่มีถอยนะแม่ค้า มาได้ผักหลายนะครับ ผักสางหางหญ้าหลายนะครับทั้งนี้ โอ้ยใส่ไอ้ใส่ตันเราเป็นตาแสบเนาะแม่ค้านี่มาทางนี้ เนื้อหมูสามสั้นสี่สั้นได้เบิดทั้งพี่ <laughs> เอา นะครับ บรรยากาศตลาดยามมื้อแลงนะครับทั้งพี่
มันบริเกี่ยวอันนั้นแต่ไหนมา
โอ้เป็นอย่างทั้งทั้งกินทั้งซิมทั้งอันนั้นไปพร้อมทั้งขายทั้งซิมเนาะแม่ค้าเนาะอะไรครับนี่ลูกค้ามาพอดี ซิม
ข้าวเบิดแล้วไอ้ยังยังบ่มี
เจ้าจะ ดักสลัดแล้วเราซิมให้ลูกค้าอยากน้ำพร้อม <laughs> ลูกค้ามาเห็นเรากินแล้วก็โอ้เป็นตาแซ่บแต่ว่านี่ครับมีแล้วเด้อ เนี่ยเราเอ็ดเป็นถุงเวลาถุงละจะพันละไหมค้า
สิบพันน่ะ
สี่พัน
ในบาทก็ต้องอยู่สามบาท
ลูกสาวบ่หรือน้องสาวนี่
ลูกสาวไอ้
แม่นอยู่บ่
เลย
ว่ามันน้องสาว <laughs> เป็นลูกสาวผู้งามแต่ว่าเจ้า
เลยมากินน้ำ
ซื้อซื้อน้องหยังนี่
กินน้องเอ
สี่
อันนี้ท้องลาซิป
โอเอ อ๋อแสดงว่าต้องมีผู้บ่าวดอกเนาะ หรือมีแล้ว หนุ่มว่าจะติดต่อหนุ่มไทยให้นี่ <laughs> ผิดหวังเลยหนุ่มไทย <laughs> เรามีผู้บ่าวแล้วล่ะ <laughs> ว่าจะ ฝากหนุ่มไทยให้มาอุดหนุนเราอยู่นี่เด้อมาเที่ยวก็ได้นี่ น้องโอเอ แม่แล้วก็ <laughs> ขายอยู่น้ำกันนี่ล่ะ อืม อ่าให้โชคให้มานเด้อ
เลยคือกัน
นะครับ ทางออกก็มีหมากไม้นะครับมีหลายอะไรอย่างนะครับ ถ้าทางออกอีหลีก็ต้องมีต้มข้าวโพดนะครับพี่สาวเนี่ยเรานั่งขายอยู่นี่แม่นบ่ <laughs> ส่วนต้มข้าวโพดเล่า มีทั้งเหลืองทั้งขาวเป็นบ่ไหมค่ะ มากแบบใด โอ้ ของไข่หงไข่ห่านไข่
ขนมแซ่บเด้
น้าแม่ค่ะ
อ
ขนมไข่หงไข่ห่านบ่
แอนไข่หงส์ไข่ห่านไข่ไก่ไข่เป็ด
ไข่ ไข่ตีมาไข่ไก่เป็ดโดนัทโดนัทมีทั้งนี้ มาได้นะครับมักแบบใดเราจะจัดให้อันนี้แม่ค้าทางเขานี่เอาให้ส่งให้หมานได้ไหมค่ะเด้อ
โอ้ย
ครับผม นี่ ทางนี้ก็มีทั้งขนม นี่สวยๆงามๆเป็นตะแสบในขนมเล่าผู้สาวผู้สาวอยู่บ่ขายนี่
สาว
ฮะ
ผู้สาว
เออผู้สาวอีหลีบ่
แท้
โอ้ยหนุ่มไทยเด้อมาเด้อนี่เด้ออยู่ตลาดแรกเมืองเซโนเด้อมาขันมาเที่ยวก็มาแวะซื้อน้ำเหล้าได้นี่เรามีเส้นในพร้อมเด้ผู้ใดบ่มีเส้นมีสายไปสมัครงานใส่ก็บ่ได้ครับ มาซื้อเส้นแล้วไปกินซะก่อนเนาะสาวหยังซื้อสาวหยัง
ชื่ออิน
ฮะ
อิน
จิน
อิน
กิน
อโอสระอิน
อินโอ้น้องอินน้องอินครับว่ามันกินมั้ง <laughs> สาวอินเด้อน้องอินเด้อครับเด้อเด้ออ่า คนผู้จบผู้งามเด้อขายของอยู่นี่ละอยู่มุมนี่ละ เอาให้ช่วงให้มาเด้อสาวอิน
โชคมันก็สิได้ผัวแล้วสะ
เออเอาท่านตัว
ให้โชคให้มาเลยสิได้ผัวแล้ว
เออ ผมก็อยากส่งมาอยู่อยากได้เมียอยู่ก็ได้บ่ได้ยักเมีย
อ่าน เอาเจ้ากันจ้ะ
เออ
เอากันเลยเนาะ
ผมก็บ่มีเมียนี่แหละผมก็อยากส่งมาอยู่
เอากันเลยบ่จ้ะ
ลูกเจ้าบ่
เออ
ลูกสาวบ่
เออลูกสาวล่ะ
ว้าย อย่าแพงเลยเด้อสันคาดองมัน
โย่ลูกสาวล่ะเขาว่าขาดขาดองแพง
ว้ายเราล้านเนาะบัดนี้เนาะเออแม่
เออ บ่ได้คือลูกสาวกกไง
ฮะ มาแต่จักล้านล่ะ
โย่หลายล้านเติบได้
ว้ายหลายล้านหลายมันก็บ่มีเงินมาแต่งแล้วเว้ย
น้อยเลยบ่เอาได้
อ่าเลี้ยงไว้ท่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิมาเอาดอก <laughs> อ่ะขอบคุณหลายๆครับไปส่งให้มันเด้อแม่เด้อ
จ้า
มาทางนี้เนื้อนะครับเนื้องัวบอกไหมค่ะนี่ครับเนื้อแดดเดียว อ่าแต่เป็นมืออื่นมือฮื้อก็จะเป็นสามสี่แดดไปละท่านบอก <laughs> บอกมาซื้อมือนี่น้องแม่ค่ะ อ่าให้ส่งให้มันครับ อ่าบรรยากาศนะครับตลาดแลงเมืองเซโนเฮากับประมาณนี้นะครับ ทางนี้ก็เนื้อหมู เนื้อ แดดเดียวนี่ ทางนี้ก็ อหย่างละอ่ะนี่มีบาบาบอยู่ในแม่ค้า
หมูปิ้นหมูปิ้นเครื่องในหมู
เครื่องในหมูบ่นี่
แมน
ต้มบ่เครื่องในหมูต้มบ่
เครื่องในหมูต้มเนี่ยหมูย่าง
ต้มสุกแล้ว เออถุงจักพันล่ะ
สิบพัน
โอ้นี่ครับจะแซ่บของเราอยู่ที่ไหนครับอืม ต้มใส่หมูมีเจียวให้พร้อมเนาะ
โดย
โดย <laughs> ครับผม เอา ผักหวานเด้อนี่แหละทั้งนี้ นี่จะไปซุปเออ
เออเอาบ้านเด้อเมื่อให้ลูกสาวเห็นผักหวานน่ะ
เอาไป นี่ นี่นี่ผักหวานนี่ลูกสาวแล้วอยู่ไสล่ะ
พูดแล้ว
อยู่ไทยเห็นบ่ อืมเนาะบอกลูกสาวเบิ่งเด้อช่องคนล่าฝันชาแนล สิได้เห็นแม่เจ้าของนั่งซอยเห็ดอยู่นี่
นางช่อยเฮ็ดขายหวายขายอ่ะ
อืม อ่าสิฟ้าวส่งเงินมาให้เราใส่แน่จะเห็นเราลำบากหลายนี่ <laughs> ได้เงินกับฟ้าวส่งมาให้เราใส่แน่เรามาขายเห็ดขายผักหวานอยู่นี่นี่หวายแล้วก็มีอยู่
ว่าละมาเดียว
มันหนึ่งพอได้ซื้อไปกับพอได้หาหลังเดี๋ยวดอกน้ำมันก็ได้เอา ผู้ใดอยากได้ก็มานะครับ อะไรครับ อ้าแม่นี่เราขายอย่างน้อนี่ผักกิเหล็กบ่
ผักอีหุ่มปลาหนึ่งแก้ป่นกับแจว
ผักอีหุ่มโอ้ ว่าเป็นผักกิเหล็ก <laughs> นี่ครับมาได้นะครับบางหงหมูหอยแล้วก็มี
แม่ปลา
อ่า อ่ามาทางนี้ก็ผักมีสี่ใบผักอ่าหน่อไม้หน่อมีแม่ค้ากับนั่งทอดทะเนื่องแล้วละเมื่อยนั่งนั่งหลายท่าแล้วละก็ได้ <laughs> แต่ทางนี้กำลังคัดตมาดยังสู่อยู่แล้ว <laughs> น้องแม่ค้าขายผักอย่างเจ้าขายอย่างเดียวนี่บ่
งานคนมาซื้อ ขายหมกม่วง
โอ้ม่วงกับผักนี่บ่
แม่น
ผักหยังนี่
เขาเอิ้นผักอีหุ่ม
โอ้คือกันกับมันนั่นติ โอ
แม่น้
เอาไปหนึ่งบ่
หนึ่ง
หนึ่งเสปลาใส่หยังสิได้บ่
หนึ่งซื่อๆก็ได้
โอ
ห้นึ่งใส่หวด
นี่เนาะผักอีหุ่มเนาะ
กับแจวแล้วแหละ
อันหนึ่งเส้หวนละแม่นความเจ้า ก็เป็นหลายความหลายละสิให้เอาซะนะ มาสอคักหลายหนึ่งแค่ยังกันหนึ่งเส้หวดนะแล้ว เอาให้โชคดีแล้วไม่ขาย ทั้งพี่กันเนื้อ
ว่าคืออันนี้น่าซื้อ
ซื้อซีนเด้อนี่ซื้อซีนเด้อพี่พี่มามามาพี่
ซื้อแล้วไปซื้อผัก
ซื้อซีนแล้วก็ไปซื้อผักน้ำลาต่อแล้ววะ
แมน
ซื้อซีนทั้งแม่ค้าผู้นี้แล้วก็ไปซื้อผักน้ำแม่ค้าผู้นั้นแม่นบ่ นี่ตลาดแลงเมืองเซโนนะครับนี่ครับบรรยากาศคึกคักตลาดนี่ครับอาหารก็เยอะแยะนะครับ บ่ว่าซีนหมูซีนงัวเป็ดไก่มีเบิดนะครับผักหวงผักหวาน
ต้องการอย่างมาลดเนาะ
อ่ามาอยากได้อย่างมาเลยนะครับเนี่ย หมูเห็ดเป็ดไก่มามีเบิดทั้งนี้ทั้งนี้แม่ค้าแล้วก็ขายหมูทั้งนี้อ่าเรานั่งอยู่พลิกไปพลิกมาหลายท่าแล้ว <laughs> อ่าเอาไปโศกโศกมันหมานแม่ค้าเอ้ย ทั้งนี้กับไข่มดแดงอาหารของสูง ผู้ใดมาของสูงก็มาทั้งนี้ ครับ บรรยากาศคึกคักพอสมควรครับ
ก้อนกันเนาะ
ตลาดแลงเมืองเซโนนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ ตลาด ย่ามแมลงเมืองเซโนนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนำเลยเลยครับเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับ ครับ